สวัสดีครับผม อยู่กับช่องยูทูบนิคกี้สายฮา นิคกี้สายลิดสายเลียครับ ไปชมกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้าจอห์นเดียร์ 50 แรงเทอร์โบครับพี่น้อง ไปชมกันครับ ตอนนี้ผมก็กำลังมาเจอเขาแล้วครับ โอ้ ไม่รู้ว่าใครขับครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปดูก่อน โอ้ อาจารย์ปี้ตัวนี้ ไปดูพี่น้อง ลงทุ่งนาแล้วครับ มาดูเจ้าจอห์นเดียร์ 50 แรงเทอร์โบครับ ว่าจะแรงขนาดไหน โอ้ ไม่ใช่ครับ ลูกพี่กิจแกขับเองครับผม โอ้ เจ้าของขับเองเลยครับพี่น้อง โอ้ ผมคิดว่าเจ้าของขับเอง อาจารย์ปี้ครับขับนี่ โอ้ มาชมกันครับ <laughs> ใส่ละเลือกครับ ฮะ อะไร <laughs> ใส่คันเร่งมือไปเนิ่มๆ ครับ จารย์ปี้นี่ โอ้ โรตารี่ของจอห์นเดียร์ครับพี่น้อง ไม่ได้ถอดสกีครับ อันโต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 นี่เฮ้ย <laughs> โอ้ เจ้า 50 แรงครับพี่น้อง จารย์ปี้ขับเองเลย ถือว่านิ่มครับผมพี่น้อง SVT ครับคันนี้ 5050D ครับ เจ้าจอห์นเดียร์ครับ โอ้ ตีโทรละหูเลยครับพี่น้อง โอ้ มึง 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 เยอะ <laughs> ใหญ่ภาษา ซึมภาษาเขมรปละเนี่ย พูดภาษาไทยภาษาเขมรปนกัน แปวแววแวว โอ้ เดี๋ยวผมพาไปชมไปสองคันนั้นครับ ยันม่าครับ จอห์นเดียร์มันแข่งกัน ไปชมครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง กลางทุ่งนาครับ นู่นพวกไอ้สองตัวมันอยู่ทางนู้น <laughs> เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูครับ โอ้ ตรงนี้ผมให้ดูบรรยากาศครับ โอ้ ต้นอะไรสูงแท้หนู บรรยากาศทุ่งนาเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำใสสวย บรรยากาศครับพี่น้องนี่ โอ้ เดี๋ยวผมพาไปเอิดพวกเขาก่อน ยีไปเอิด ไปดูพวกเขา ยีไปเอิด แปวแววแวว เยอะ มีเอฟเฟกต์ติด <laughs> เอาไปดูกันพี่น้อง ก็ชมบรรยากาศรอบข้างครับ ผมก็พูดไทยตกเขมรปนไปปนมานะครับ โอ้ย นิคกี้สายฮานี่ พูดไร้สาระอะไรก็ไม่มี แล้วพี่น้องจะชอบเองได้ยังไง เอ้า ก็ดูดูกันไปพี่น้อง โอ้โห โอ้ ไอ้จอห์นเดียร์นั้นมันจะนับครับ โอ้ เสียออฟ โอ้ สับสามหรือเปล่าครับนั่น เฮ้ย ตลุมเลยครับ โอ้ เฮ้ย ตลุมแปลว่าฝุ่นนะครับพี่น้อง โอ้ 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 จานออฟ โอ้ ไอ้คันนี้ 45 นะครับพี่น้อง โอ้ แต่ใหญ่กว่าไอ้คันนั้นนะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนยางใหม่ <laughs> มันเลยใหญ่ โอ้นี่ครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านนอกเราไอ้ยันม่าขนาดก็ระมงระมังต้อง มันยกมือแล้วไอ้บังมามันเป็นคนขับครับพี่น้องเอาไปชมกันครับเฮ้ยโอ้ยจอนเดียนะมันก็ถอยไปเอาอ่ะมือแค่นี้แค่นี้ตะลุมไป โอ้โอ้ อันนี้กี่มึงพูดอะไรก็ไม่รู้จะถือสาผมก็คนอย่างนี้แหละแป๊วแววแววเยอะมันเอฟเฟกต์ติดโอ้ด้วยบังมาร์กมันขับ ยันม่านี่โอ้ ยันม่า35แรงครับคันนี้ประมาณ20 ปีครับคันนี้ครับผมโอ้ ถือว่ายังนิ่มครับผมวันที่อาวุธนะครับผม นี่ครับผมโอ้ มาจะกูดแล้วโอ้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  ยันม่าแรงครับโอ้มาดูจอนเดียจานออฟครับผม โอ้ย45แรงครับโอ้จานออฟนี่ โอ้ย ทำไมไถนาแปลกประหลาดจังไงทางนี้ตี ไอ้ทางนี้ไถ ดูกันครับพี่น้อง เลือกดูสองค่ายนี้ครับยันม่าครับ เจ้าจอนเดียครับผมคันนี้ก็เสียออฟก็เพิ่งเปลี่ยน ยางมาใหม่นะพี่น้อง โอ้สับสามเลย โอ้ จอนเดียถือว่าแรงครับโอ้ โอ้ออฟสับสามเลย โอ้วิ่งสบายเลยครับพี่น้อง โอ้ แรงจัดครับพี่น้อง โอ้เจ้าจอนเดียครับตัวนี้ 5045D ครับโอ้ เกียร์สามสบายสบายครับนี่โอ้ สุดยอดครับเจ้าจอนเดียนี่ เอา เดี๋ยวจะมาไล่กันครับเจ้ายันมาเฮ้ยเจ้ายันมายี่ไอ้ดิกกี้โอ้มาดูต้นไม้เดิมเชอครับโอ้ยต้นไม้กับเปล่งว่าเดิมเชอเลยเนาะพลือสเรก็คันนาเยอะ เราบ่เองเฮ้ย แมวแมวแมวได้เอฟเฟกต์คนเองติด ไปชมเจ้ายันมาครับคันนี้ขับโดยบังมาครับโว้กตรองระมงระมังครับโว้กีท่าว่าก็ใช่หน้าก็ใช่หน้าเองก็ไม่สบาย เอาไอ้ลุดไอ้ลุดระมงสันมั่งอีไอ้เลียโผล่ละโอ้โอ้ ไข่โอ้ยันมามันไข่นี่นะ โอ้ ยันมามันน่าจะเบาครับพี่น้องมันไข่อะครับโอ้ เบากว่าคูโบต้านะเพราะว่า
ใครขับคันนู้น
ไอ้ปี้เหรอ
36
ไม่มี
ขับอยู่
ขี้เกียจครับไม่ได้ใส่ชุดมา
รถแท็กซี่ลังมันเนี่ย
แล้วใครขับมาอยู่36อ่ะ36ใครขับมาอยู่
สปริงแต่งได้ขนาดนั้น
ใครขับมาอยู่
เจมมันขับมันเอารถไปให้แม่มัน
ใครนะ
เจม
เจม เอารถอะไรไป
มาใส่
เอาไปให้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้หรอก
อ๋อ
โอ้โห
บังมา บังมา โอ้โหย โอ้โหย โหยไปแล้ว มันฝุ่นครับ เอาไปชมเจ้าจอนเดียร์เสี่ยอ๊อฟก่อน โอ้ย นั่งขับสบายเลยครับนี่ โอ้ นิ่มครับ คันใหญ่ไปสบายครับ โอ้ จอนเดียร์ 45 แรงนี่ เสี่ยอ๊อฟใส่ยางใหม่ โอ้ ยางมันอ้วนครับคันนี้ โอ้ น้ำหนักดีครับ โอ้ สุดยอดเลยแบบ คันนี้ประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะ โอ้ เสี่ยอ๊อฟ สุดยอดเลยครับคันนี้ โอ้ สับสามครับ สองไม่ใส่ครับ สับสามอย่างเดียวครับ โอ้ เสี่ยอ๊อฟนี่ คันนี้ก็ใส่ยางใหม่ครับ ใส่เกียร์อะไรเนาะ โอ้ เกียร์ 3 นะ โอ้ โอ้ เกียร์ 3 ไปสบายเลยพี่น้องดูครับ โอ้ ดินเสมอเลยครับ ไอ้ยันม่านั้นมันไขก็ตรง แต่เสี่ยอ๊อฟนี่ โอ้ สับสามเลยครับพี่น้อง จอนเดียร์นี่ เจ้า 5045D นี่ โอ้โห นิกกี้ก็พูด โอ้ ก็อย่าถือสานิกกี้นะครับ นิกกี้ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องรถสักเท่าไหร่ ก็อยากจะพูดระมงระมังไปอย่างนั้นนะครับ แป๊ว ว้าว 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 โอ้ โอ้ เอาไปชมกันครับพี่น้อง โอ้ แรงจัดจริงๆ นะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมพูดจริง ไทย อะไรไทยจรงแท้ โอ้ สับสามเลยครับนี่ เสี่ยอ๊อฟนี่ โอ้ ใส่ผานใหญ่ครับ ผานใบ 24 เลยนั่น โอ้ ใหญ่มากครับ แล้วรถมันไปโทนละหูก็ยี่ โอ้ มันไปโทนละหู ไปโทนละหู แปลว่าไปสบาย ไปแบบไม่ตึงนะครับผม นั่นแหละ อะไรเสียมจะจรงขนาดนี้ ก็อย่ารำคาญเสียงพูดผมนะ ผมก็พากย์ไปชมกันไป อย่าเครียดกันครับ โอ้ คันนี้ก็สุดยอดครับ น้ำหนักดีครับพี่น้อง ก็ 10 กว่าปีแล้วครับนี่ โอ้ เสี่ยอ๊อฟสับสามอย่างเดียวเลย จะดูครับ ยางมันจะใหญ่นะพี่น้อง คันนี้ 45 แรงครับ ยางหน้ายางหลังใหญ่ครับ เพราะว่าเสี่ยอ๊อฟเขาเปลี่ยนยางมาใหม่ครับ ใส่ใหญ่กว่าเดิมครับ โอ้ ไปสบายเลยครับพี่น้อง โอ้ จอนเดียร์นี่ ขนาดดินมันไม่เสมอ ดินมันเป็นก้อนเป็นอัดกันนะ ไม่เรียบอ่ะ มันยังไปไม่กระเฉงเลยครับพี่น้อง ไปไม่กระเฉง ไปไม่กระโดดจะก็ได้ ไปไม่กระโดด แปวแววแววแวว โอ้ ดูยันม่าไอ้นู้นก็ไปแล้วครับ หลุดแมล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 เหมือนเก็บครับฝั่งนั้น โอ้โห เอาก็ชมกันไปนะพี่น้อง โอ้ ก็เจ้ายันม่าเท่านั้นก็ไปนู่น เจ้าจอนเดียร์นั่นก็มองนะ เอ้า เนี่ยมาจุ้งเนี่ยมาค้างตัวพวกយើង ถ้าเจ้า โอ้ เอา โอ้ สุดจัดครับเจ้าจอนเดียร์คันนี้ครับพี่น้อง ก็ท่านใดที่ดูอยู่ก็ดูไปนะครับผม ดูไปก็อย่าปูดอู้ครับ เพราะว่าผมเป็นคนอย่างนี้เลยครับ <laughs> อย่าปูดอู้ เอ้ย นิกกี้มันสิพูดลาวบ่เป็น เยอะ รู้จะพูดลาวอีก โอ้ย ចេះសព្វគ្រប់ ចេះសព្វภาษาเลย โอ้ អញក៏និយាយទៅចុះហើយ ก็ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ว่าอย่างนั้น มาดูครับ โอ้ บักรถไถนี่ จอนเดียร์ โอ้ มาดู เอา มาพูดลาวทีหนึ่ง ចុះ เอ๊ะ ចុះด้วยลาว โอ้ บักนี่มันสับสามอย่างเดียวเลย โอ้ โอ้ มันไปกรรเชง มันก็ไม่รู้จักกรรเชง มันก็ไป ผาลก็ไปแล้ว แมล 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 โอ้ CMT ผ่านไป บ่เป็นหยังดอก โอ้ แล่น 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 แล่นไวๆ หน่อย แล่น โอ้ ข้อยก็แล่นบ่ทัน <laughs> เย้ อี เอ็งยายเลียวบ้านสนมเลย โอ้ ไอ้สนมนะ ไอ้ทลับเลียวแต่ตามสี่แยก โอ้ ไอ้ก็จะเต้นใหญ่ <laughs> ทุกนะ អញចង់ដឹងថាកូនចាបកើតអុយបានវាងើប យី អាចចេះតែតនិញចេះតែយាយ អរណានឹងទៅធ្វើវាមិនបើមិនក្រឹបកសែយឺត វែវ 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 ឯងចេះចោលទៀត เอา พี่น้องชมกัน โอ้ อะไรจะแรงอย่างจะนี้เนาะ โอ้ แรงจัดครับพี่น้อง អាចម៍កណាស់กระโดดครับ โอ้ ถือว่าเรียบเลยครับพี่น้อง โอ้ เสี่ยอ๊อฟนี่เซียนครับ เสี่ยอ๊อฟนี่เล่นรถมา 30 กว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่สมัยคูโบต้า 22 แรงเกียร์ท็อกนะครับ โอ้ โอ้ มันเปลี่ยนไปทางนั้นทีหนึ่งแล้ว ไปแข่งกันกับยันม่าแล้ว เอา ไป ไป เจ้ายันม่าก็อยู่นี่ครับ អញក៏ថា វោ អញភ័យឆ្នាំ អញក៏អឺតហើយ โอ้ คันนี้แรงเอา แรงเอา แรง เดี๋ยวจะเดินไล่ตูดด้วยนี่แหละครับ โอ้ โอ้ย สวนกันครับ แหม สวนគ្នាហើយ โอ้ เอ้า ห้อยตะลุมเลยครับพี่น้อง ฝุ่น เอ๊ะ โอ้ ออกมาสับมาทางนี้คืนแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูអាចម៍កណាស់นะพี่น้อง โอ้ អាចម៍កណាស់เรียบเลยครับพี่น้อง คันนี้ อย่างใหญ่ครับ โอ้ អាចម៍កណាស់มันหลุดถึงกันเลยครับ โอ้ អាចម៍កណាស់แปลว่าดินครับ มันกระโดดถึงกันครับ ก็สวัสดีครับผม สำหรับวันนี้นิกกี้ใส่ฮาใส่ลิ้นก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเรื่อยๆ นะครับ สำหรับวันนี้กระผมลาไปก่อน สวัสดีครับผม